สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผม Facebook ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้นะครับผม เอ่อ FCถามมาจารย์ตี้ เอ่อ อันซอยแนะนำแบบละเอียดเห็นบ่มื้อนั้นเบิ่งแล้วก็ยังบ่เข้าใจอยู่ อันไอ้ตัวที่บ่มีฮอร์โมนนี่ นะ มีฮอร์โมน อันนี้เหลือนะครับผม พันต้นนี่ ใส่เครื่องนึง อันนี้ผมเติมไปได้นะครับ ปานยังบ่ฮอดเหลือประมาณเท่านี้แหละครับ ใส่ประมาณสองป๊อกกี้นะสองป๊อกกี้สองป๊อกกี้ครึ่งประมาณเนี้ย เพราะว่าผมก็เติมนะ ประมาณสองลิตรกว่านิดๆหน่อยๆครับผม ต่อไปอนาคตก็คือสิได้ ผสมใส่ตัวนี้สลิงเดียว สามซีซีครึ่งอันนี้สี่ลิตรเนาะ นี่ก็แล้วก็สิใส่จับใบ ครึ่งซีซี อันจับใบนี่ใส่เฉพาะ หน้าฝนนะ หน้าแล้งบ่จำเป็นต้องใส่นะ อย่างมันบ่มีอีหยังมากวนมันเนาะฝนก็บ่ได้มาสะล้างมันออกเนาะ จับใบคือตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้ อันนี้ของสร้างเก้ายอดดอก เพราะว่าหน้าแล้งบ่จำเป็นต้องใส่นะ เออ ก็ที่ได้ผสมซ้ำนี่เพราะว่าอยากผสมแล้วก็เบิดเลยแล้วแล้วก็แล้วนะ เออสรุปแล้วก็คือก็จะได้รอบละสาม แล้วขอย่างไปพร้อมอธิบายพร้อมเนาะ เออ แล้ว <coughs> สีจังใดแบบใดเป็นจังใด คือ คันเฮาสิสีจัดเต็มเนาะสีจัดเต็มนี่ก็คือ เป็นบาดเป็นแผลก็ต้องสีดหน้ายางต่ำก็ต้องสีดนะครับหน้ายางต่ำคือจังใดคือเฮาปิดไว้นะครับคือตัวคือจังซี่ จังซี่สมมุติว่าเฮากรีดเบิดแล้วเนาะจังซี่ ติ คันตัวใดเพิ่งปิดใหม่ๆสิเฮาก็ไปสีดคันปิดโดนแล้วก็บ่เป็นหยังครับ เอาไปเบิ่งหม่องบาดเบิ่งแผลเนาะ เออคือจะอาจจะสีดให้ตัวนี้เลยครับ อ่ะนี่ ยังบ่ยังบ่ได้เท่าทาครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปรับหัวก่อน เออมองบาดมองแผลนี่ก็สีดเดี๋ยวแป๊บนึงครับปรับหัวก่อนแป๊บนึง จะไปเปลี่ยนหัวจุกซะวะ นี่ไปเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะขอหยุดไปก่อน หัวจุกตัวนี้พังแล้วมั้ง หัวฉีดตัวนี้ให้ไปเปลี่ยนก่อนมันมีอ่ะ อ่ะครับผม เปลี่ยนละ ยานี่มันอาจสิพังแล้วใส่บ่โดน ในยางตั้มสิสินะครับที่เขาปิดไว้เอ่อที่เขาปิดไว้เพื่อ เอ่อกรีดยางพาแรงหรือ ในยางตั้ม ไอ้สั่นก็ได้ครับ บาดแผล ต้องฉีด หน้าฝนนี่สิอยู่ได้ประมาณสิบห้ามื้อ หรือยี่สิบมื้อคันใส่จับใบนะ คันบ่ใส่ก็นี่นี่เป็นบาดเป็นแผลจังซี่เห็นบ่ครับนี่ เฮาก็ฉีด สิ สิ ครับผม ก็ฉีด สิ เป็นบาดเป็นแผลจังซี่ฉีดสิ ตัวนี้สามารถรักษาเปลือกแตกยังแตกได้นะครับ ประเภทแบบว่าที่ผมใส่ตัวสีแดงได้นะครับ ที่เปลือกแตก เพราะมันเป็น ตัวยากลุ่มเดียวกันครับบ่แม่น อันตัวยาฆ่าเชื้อราคือกันแต่มันบ่มีฮอร์โมนครับเฮาสิบ่ เฮาสิบ่ฮู้ว่ายางมันกลับมาหรือจะบ่กลับมานะครับผม เฮาสิบ่ฮู้ว่ายางมันกลับมา สีจับเต็มก็สีจังซี่ก็ได้ครับนี่ อันเชื้อรามันยามมันตายมันสิเป็นจังไดมันสิเป็นดำครับผม กรีด กรีดมีดต่อไปมันสิเป็นสีดำครับ เป็นสีดำคือครับผมยามมันตายมันสิเป็นสีดำ มันตายแล้วพอกรีดไป กรีดออกปุ๊บแล้วมันก็สิเศร้าดำครับผม มันสิเศร้าดำ สิเศร้าดำ อ่ะนี่จังซี่เพิ่งเปิดใหม่จังซี่ นี่ตัวนี้เพิ่งปิดนี่ สีดไว้นี่ นี่บาดแผลที่กระติสีดไว้นี่ สีดจึกเดียวก็ได้นะครับจังซี่ก็ได้ครับนี่ จังซี่ก็ได้ แต่คันบ่แน่ใจก็สีดตึ๊บอึ้งที่ก็ได้แต่ก็สิเปลืองแน่จักหน่อย จากสองป๊อกกี้ก็สิเป็นสามป๊อกกี้ หรือสี่ป๊อกกี้ สิ สีดครับ สิ เห็นบ่ล่ะ จักนาทีแล้วนี่ หาละ เอาสีดให้เบิ่งสัก แถว สักสองแถวนะครับ สีด เนียงตั้มนี่ซ้ำๆจังหลายน้อยนึงก็ได้ได้นะครับ เพราะว่าเชื้อรามันเข้าคู่มือ จริงๆก็สิปิดแล้วล่ะตัวนี้ ไว้กรีดยางผ้าแรงตัวของยานี่ โอ้ยครูผู้ใหญ่อ้วนจะแม่นเราเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ พุ่นน่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ อืมครับผม ตรงบาดตรงแผลนี่มันมันมันสิเป็นอาการจังซี่นะครับน้ำฝนมันสิมามันสิมาค้างอยู่นี่ สังเกตว่ายางมันที่ซึมสิออกน้อยตรงนี้เพราะว่าเชื้อราน้ำมันพักอยู่นี่แล้วมันเกิดเชื้อราขึ้นเนาะยางมันสิขับเชื้อราออกมา ครับผมให้สังเกตจังซั่นครับ โอ้หวยอ้วนเราก็เฮ็ดคักแท้ว่ะงามงามคู่ยางเรา ผ่านบ่อ้วนผ่านให้ได้จังซี่นี่ยิ้มเปื่อยๆเลยบ่อ้วนบ่มีสุดมีสิทธิ์หยังเลย ครับผม จังซี่ ครับผม ฉีดเบิ่งแถวหนึ่ง ครับผม ป๊อกกี้มันเป็นหยังวะ จะได้เปลี่ยนตัวใหม่แต่ว่า ของผมมีสองตัวนี่ครับ ตัวที่ไปโยกโยกโยกสูบอันเนี่ยไอ้ซื้อมาเจ็ดสิบบาทนะ คิดภาพว่าผมบอกว่าอันที่ใส่แล้วโยกโยกแล้วฟู่นะ มันก็แม่น อันนี้มันหัวมันนี่มักพัง แต่ก็บ่แพงดอกนี่สามสิบบาทใส่ได้ เป็นปีพุ่น แต่ผมซื้อมาเป็นชุดเด้ ซื้อละหกอัน นี่สิ นี่ สีครับ ปิดไว้ ขอแถวเดียวเด้อครับเนาะ ผมสิฟ้าวเฮ็ดละ ให้จริงแล้วก็บ่ได้ ว่าสิมาสีดดอก เอฟ ซี ถามมา นี่จังบาดแพงสิก็สีใส่ แต่จงจำไว้นะครับ คันนี้การใส่จับใบนี่ หน้ายางเจ้าสีดำเด้ คือกับทานนี่ ใส่เครื่องนึงในบ่จานตีจัก อ่าเครื่องซีซีจังซี่ได้บ่ได้ครับบ่มีปัญหา ใส่หนึ่งซีซีก็ได้ สิเห็นบ่เป็นบาดเป็นแผลบ่ว่าสิใส่นี่ เอาแค่นี้แหล้วเนาะครับเนาะ ที่จริงแล้วอีกพูดนะอีกประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้าพุ่นเราค่อยสีดอีกเครื่องนึงก็ได้เด้ ปกติแต่ก็สีด เนาะเอาแค่นี้แหละครับ หยุดไว้ละหยุดไว้ละ ขอบคุณครับ